สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับวันนี้เราจะมาให้ชมเลส น้ำหนักสามบาท รวยเลื่อนขั้นนะครับกล่องก็จะประมาณนี้ นะครับในสามเส้นนี้ นะครับเป็นเลสหลวงพ่อพัฒน์และมีหนึ่งเส้นที่สร้างน้อยก็คือเส้นนี้ที่ลงยาเต็มสูบ นะครับไปเรามาชมกันเลยเส้นแรกครับผม เออเลสเนี่ยนะครับก็ น้ำหนักสามบาทเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะวัดจากเอ่อ ตัวข้อมือนะครับนี่นี่ตัวเส้นตรงนี้เนาะ เพราะว่า หัวเลสเนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะครับ นี่ ถ้าเทียบกัน แบบนี้นะครับค่อนข้างจะเล็กแล้วถ้าเรา ถ้าเราจะมาเทียบกับเลส รวยเพิ่มพูน นะครับขนาดค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับนี่ครับประมาณนี้ นะครับ แต่เรามาส่องดูดีเทลมาส่องดูตัวเลขกันนะครับเรามาดู งานว่างานเขาโอเคไหม นี่ก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ลงยาถือว่าสวยนะครับลงยาถือว่าสวย ด้านข้างก็เป็นไก่นะครับนี่ไก่ครับเอกเอกเอกครับ นี่ครับ อ่ะมาดูด้านหลังบ้างนะครับ โอ้โหรีวิวยากมากครับเพราะว่ามันโค้งนะครับมันโค้ง เก้าแปดหกนะครับด้านหลังก็มียัน นะครับมีชื่อเขียนว่ารวย เลื่อนขั้นนะครับแล้วก็ชื่อเต็มแล้วก็ด้านล่างก็หลวงพ่อพัฒน์นะครับปีหกสามนะครับออกปีหกสาม นี่เส้นแรกก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ อ่ะบอกราคาเลยแล้วกัน ราคารุ่นนี้สำหรับเส้นนี้นะครับสำหรับเส้นนี้แบ่งปันกันไปในย้ำนะครับเส้นนี้นะ เส้นนี้เลข เก้าแปดหก ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับย้ำนะครับเส้นนี้ห้าร้อยห้า สิบบาทรวมส่ง ไป เส้นที่สองครับ ดูกันชัดๆก่อนซื้อนะครับก่อนซื้อก่อนเจ้าซื้อนี่ครับ ก็ลงยาพื้นแดง พื้นเขียวนะครับ ขอบไม่ลงยา ประมาณนี้นะครับส่องกันดูชัดๆเส้นนี้ก็ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับโทษทีครับนี่ครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมใช้เลยนะครับ ให้ไปในราคานี้นะครับราคานี้ หลังจากคลิปนี้ลงเป็นเวลาสามวันถ้าไม่มีใครปิดนะครับก็ขอเก็บนะ ตัวเลขครับ สองสองหนึ่งครับผม สองสองหนึ่งนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมลงแค่สามวันเท่านั้นผมมีอยู่สามเส้น นะครับจะแบ่งขายแค่สองเส้นคือเส้นนี้กับเส้นเมื่อกี้ นะครับนี่นะครับเส้นที่แบ่งขาย ดูกันให้ดีนะครับนี่ จะหมุนให้ดู นะครับถ้าใส่ก็จะประมาณนี้ นี่นะครับถ้าใส่ก็จะประมาณนี้ แล้วแต่นะครับใครจะเอาหัวไว้ในหัวไว้นอก นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับค่อนข้างจะถือว่าเล็กกระทัดรัด แต่ขอตำหนินิดนึงมันโค้งไปหน่อยนะ มันโค้งไปหน่อยที่จริงต้องต้อง ต้องแบะออกมา สักนิดนึงนะครับตรงนี้มันโค้งไปหน่อยมันไม่รับมือ นะครับมันจะไปติดอยู่ตรงข้อตรงนี้นะครับนี่ เวลาใส่แล้วมันจะไปติดอยู่ตรงข้อตรงนี้นะครับเพราะว่าส่วนโค้งตรงนี้มันเยอะเกิน นะครับพอแบบเนี้ย มันจะดูแบบฝืนๆที่จริงต้องบางต้องตีให้แบบแบนๆกว่านี้สักนิดนึง นะครับนี่ครับ โอเค ต่อไปครับเส้นนี้ครับเส้นนี้ผมกะว่าจะเก็บนะครับเส้นนี้กับผมผมเก็บนะครับเพราะว่าลงยาเต็ม นะครับลงยาเต็มเส้นนี้ กะว่าจะเก็บนะครับแต่ถ้าใครจะเอา ก็ เส้นนี้อยู่เจ็ดร้อยนะครับเส้นนี้อยู่เจ็ดร้อย สี่ สี่แปดเจ็ดนะครับเส้นนี้อยู่เจ็ดร้อย ย้ำนะครับว่าเส้นนี้อยู่เจ็ดร้อยรวมส่งนะครับใครฟิตสกิดมาเลย นะครับส่วนเส้นที่เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับเท่ากันนะครับห้าร้อยห้าสิบ อ่าให้ดูกันอีกครั้งโอ้โหรีวิวยากมากครับพี่ๆครับ นี่นะครับ เส้นตรงกลางเจ็ดร้อยนะครับเส้นบนเส้นล่างห้าร้อยห้าสิบด้านหน้านะครับดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้ง นะครับ นี่ ใครฟิตสกิดมาติดต่อพ่อเบิ้ลบัวแก้ว ทางช่องทาง Facebook นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ด นะครับ นี่ให้ดูกันอีกครั้งนะครับให้ดูกันอีกครั้ง ราคาจับต้องได้นะครับโอ้โหรีวิวยากมากครับมันดิ้นครับดิ้น โอเค นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใครฟิตสกิดมาเลยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ